สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีเด้ออ่ะสวัสดีสวยๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้
ตอนนี้เรามาเปิดคลิปกับน้องเอพิวน้องพี่น้องน้องเอพิวก็คือเป็นเป็นใคร
ดูของพี่ตั้มน้องพี่ตาล
น้องพี่ตาลเนาะ
อ่า
เจ้าของบ้านเนี่ยแหละพี่น้อง
อ่า ลูกของพี่ตั้มแม่แม่โกเอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่หรือไม่ใช่แม่ชื่ออะไรนะคะ
ไม่เจอ
แม่โกเอาพ่อพ่อล่ะชื่ออะไรพ่ออะไร
ไม่โก พ่อพ่อชื่ออะไร
พ่อตั้ม
พ่อตั้ม
เอ้ย
คิดถึงพี่ปีใหม่ไหม
ลา ไปถุง
ไม่ถึง ไม่ถึงก็คือไม่คิดถึงเนาะพี่น้องไม่ถึง
อ่ะอ่ะถามว่าแซ่บบอ
แซ่บบอก
มาเซฟ
บ่แซ่บเบาล่าเอาเบาล่าเป็นนะ
บอแซ่บ บอลาวก็เป็นบอไทยก็เป็นอ่ะจุ๊บพี่ปีใหม่หน่อยสิ
อ่ะจุ๊บโชว์ อุ้ย
อุ้ยหอมไหม
เหม็น เหม็นเหม็น
ทำไมพูดอย่างนั้นไม่เอาลูกไม่เอาอย่างนั้นหอมก็บ้าหอมที่ด่าเธอ อ่ะยังอยากหอมอยู่
เปิดคลิปอยู่บ้านแม่เนาะพี่น้อง
เอ้ย
ตอนนี้ปีใหม่ก็เป็นคืนที่สองเนาะที่เฮานอนบ้านแม่ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสิเที่ยงเลยพี่น้อง นอนสองคืนแล้วก่อนที่เฮาสิออกเดินทางไปหาครูจอยเนาะพี่น้อง แล้วก็เนี่ยบ่แน่ใจว่าสิได้กลับมานี่ตอนไหนอาจสิมอสิเมื่อลาวโหจักเนาะ
ได้ได้มือคนนั้นเนาะได้มือคนนั้น
มุดหัวมุด
ไก่สิได้เมื่อคนนั้น
ใกล้สิได้เมื่อพุ่นเนาะพี่น้อง ให้เกยก้อยขูดล่มให้พี่น้อง มาไทยยามใดบ่มีว่าสิบ่เป็นวินเนาะเป็นวินตลอด
อุ้ยบาชิบะป่วยโอ้โอ้โอ้
ข่อยมาคันข่อยบ่มีเอื้อยบ่มีน้องอยู่ไทยมันข่อยอยู่ไทยบ่ได้ข่อยตายโลดเพราะว่า ข่อยเมาโลดหั้นนะพี่น้องเวลาเมาโลดมันเป็นวินหั้นนะคันคันบ่มีคนขูดให้แม่นแบบว่า ไปบ่เป็นพี่น้องกำลังให้เอื้อยก้อยขูดให้เนาะ
มันพูอะไร
ก่อนสิออกเดินทางไปหาครูจอยเนาะพี่น้อง
อุ้ยจุ๊บเลยแน่จุ๊บแต่พี่ปีใหม่อ่ะมาจุ๊บเลยบ้างดีกว่า
อุ้ย อ่ะเอื้อยก้อยขูดให้นะ
จุ๊บเลยบ้าง
ขูดล่มก่อนพี่น้องก่อนสิออกเดินทางไปหาครูจอยเนาะแดงอยู่บ่
แดงอยู่เออแดงแดง แดงเลย
ขูดแห้งๆโดนมันแบบ มันบ่ได้รู้สึก
เจ๊เจ๊
เอาโลดูอ่ะจุ๊บจุ๊บหน่อยดูเลย
เจ็บแหละ
หาบนจุ๊บเลย
อะไร
เอาเนบเนบให้พี่อ๋อยอ่ะเนบให้พี่อ๋อย
แดงแห้งอยู่บ่
แต่แบบบ่แห้งแต่กะ
พี่ใจโกรธได้พี่ใจโกรธ
แดงอยู่ เป็นปืนโอเลยลูก
แบบว่ามันเป็นแบบเฮาหนักหัวนะพี่น้องคันเฮาขูดออกบ่เบิดนะมันก็มันก็หนักต้องเฮาต้องขูดออกจนมันเบิดเบิด ผู้ใดเคยเป็นแน่พี่น้องผู้ใดเคยขูดลมก็คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้อง แห้งๆโลดนะมันบ่รู้สึกเจ็บซ้ำ
คนขูดที่บ่มีแห้งนะเบิด
พี่ใจร้อนนา
คัน
แห้ง
พี่ใจร้อนนาพี่ใจร้อนนา
คันเฮาเป็นวินแห้งมันบ่ค่อยรู้สึกเจ็บซ้ำพี่น้อง
โดย
ตีได้พี่ใจร้อน
โอ้หนีไปก่อน อุ้ย อะ
ยังก็อีแม่ว่าจังได
มีค่ะแม่
มีแล้วค่ะ มีตังค์บ่แล้ววะ มีแล้วจ้าแม่
<laughs>
สบายดีพี่น้องโอ้ยบ่ได้ถ่ายคลิปกับแม่แป๋วซ้ำบัดมากก็ ออกตอนนี้เฮาก็เดินทางออกจากบ้านแม่แป๋วเนาะพี่น้อง บางอย่างนี่แม่เราถามมามีตังอยู่บ่มีอยู่เนาะพี่น้อง
เดี๋ยวเอาใจ
เฮาสิเดินทางไปหาครูจอยหลังจากที่เฮาพักอยู่นี่สองคืนเนาะพี่น้องพักบ้านพี่ตาลสองคืน แล้วก็สิเดินทางไปหาครูจอยเนาะพี่น้องบ้านนี้ สิไหวอยู่บ่เด้พี่น้องเพราะว่าปีใหม่เป็นวินเนาะให้เอื้อยก้อยขูดลมให้อยู่แต่ก็ ยังบ่ทันได้เซาเจ็บหัวยังเจ็บอยู่ เฮาสิย่างออกไปหน้าปากซอยเนาะพี่น้องย่างเอา จากจากบ้านแม่แป๊วไปหาหม่องครูจอยเฮ็ดนาเนาะจากบางแคไปหาบางนา อ่าปีใหม่คาดว่าน่าสิประมาณสัก สักกิโลวะสามสามสี่สิบกิโลนี่แหละพี่น้องประมาณนี้ คันนั่งแท็กซี่ก็สิประมาณสามสี่ร้อยเนาะเอื้อยก้อยเนาะ
เออประมาณนั้นก็ได้สามสี่ร้อย
คือเทนอยู่บ้านเฮานะอยู่ลาวค่ะพี่น้อง ระยะเวลาสามสิบสี่สิบกิโลขี่รถจักรบึ่นแป๊บเดียว
<laughs>
<laughs> อยู่ทางนี้มันรถติดเนาะพี่น้องรถหลาย
รถติดรถหลายไฟแรงหยังมันก็บวกกันเนาะ
มันต้องต่อรถหลายอีกนะคันว่าขี่รถอย่างอื่น
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยน้องเอผิวนอนแล้วบ่
เนาะ
พักอยู่นี่สองคืนเนาะพี่น้อง ข่อยก็แบบว่าข่อยไปตลอดเนาะจะว่าบ่ก่อร่างกายข่อยสิบ่ไหว
เออถ้าหนักกระเป๋านี่ก็บ่แฮงในกระเป๋าแบบ
เออข่อยมาข่อยมาแต่อุบลก็มากะ
ของหลาย
ตื่นมื้อเช้ามามื้อวานนี่ก็ไปหาอันนั้นเด้ ไปคลินิกเลยแล้วก็มานี่เลย
เอาไปต่อมันไปเลยมันก็ เมื่อยเป็นธรรมดา
อยากได้มักนาวมาดมเด้
เอานี่เอาไปลม <laughs> ใบมัน มันมีหมาก
ย่างเอาไปย่างเกยก้อย
โอ้
มื้อวานนี่ก็ย่างเป็นเกือบสิบกิโลเนาะวันนี้เนาะ
ถามว่าย่างได้บ่ข้อยย่างได้แต่มันบ่ไหวมันแดดมันสิดำปี๊
มันแดดกับกระเป๋าเห็นแดดมันหนักย่างแต่โตไข่อยู่หรอกเนาะ
<laughs> เออ แม่น เราแบกกระเป๋าหนัก
จ้างวินไปเท่าไหร่วะ
โอ้ พ่อข้อยเอ้ย จ้างวินคนละสามร้อย ประมาณ สามสี่ร้อยพู้นแหละ
โอ้ยานมาเด้อ
เหมือนเราเรียกวิน
เมื่อคืนนี้เกือบแล่นยานมากัด ในซอยนี่มาดุเด้อพี่น้อง
เออมาหลาย แต่เขาเจ้าบ่ได้ปล่อยมันออกมานะ
จ้างแก๊ปไปเท่าไหร่วะนั่งแก๊ปไป
หึ
นั่งแก๊ปไป
เกือบพอๆกันกับแท็กซี่นั่นล่ะ
อ๋อ เอาก็ให้มืออุ้งบ่นี่
บักอุ้งบ่แม่น
บ่แม่นวะนี่
<laughs> บ่แม่น พี่ปู หนูไปหาพี่สาวค่ะ
เขาเห็นเขาจะแบกกระเป๋าโอ้คนหูจักวะฮะ
สนิทกัน เออ เออสนิทกันกับพ่อพี่ปูเนี่ยไปไปแบบไปแจกของหยังกับทีมงานเขาเจ้านี่แหละ ไปแจกของเด็กน้อยนักเรียน
อ๋อ
เขาเจ้าเป็นอาสาสมัครเลยเป็นกู้ภัย
ไปพี่น้องเดี๋ยวเราออกเดินทางกันเด้อโอ้แดดเด้อพี่น้องวัน ไปไสดิ
ไปเบิ่งก่อนว่ามันสิมีปลายทางเลยบ่ไป
ขึ้นรถไฟวะนี่
ไปเบิ่งว่า เออ
ภาษีเจริญ
ปกติขอยเคยไปขึ้นตะวางว่าไงขึ้นไปเบิ่งก่อน คันบ่มีเอ็ดได้เป็นยางลงพื้นนะ
เออ
ไม่ยัง
ถามเขาเจ้าติ
ถามเขาเจ้านะ
ถามเอา
แบบแบบเรียนแบบนี้
พี่น้องตอนนี้เฮาก็ขึ้นรถไฟฟ้าอิหยังก็ เอ็ม อาร์ ที ที่บอก
เออ <laughs> บริจาคคือการได้ขืนหมัวไปเลย
ขึ้นรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที แล้วเฮาก็ไปต่ออยู่ อิหยังวะ ตอนนี้เฮาอยู่ขึ้นรถ เอ็มอาร์
อยู่อยู่
ทีแล้วเฮาต้องไปต่ออีก อันนึง
เออไปต่ออยู่ไอ้
บี ที เอส
อิหยังเพิ่นเอิ้นนะ สุขุมวิทไปต่อสุ
เฮาไปลงสถานีสุขุมวิทแล้วเฮาก็ไปขึ้นรถไฟ
เออ
เอ็ม อาร์ที
แล้วติอิหยังอะ
อิหยังวะ ตอนนี้อยู่ เอ็ม อาร์ที
อันนี้ เออ
แล้วก็ไปต่อ บี ที เอส บ่
เออไปต่อ
ถ้าถ้าเฮาเว้าผิดก็ขออภัยเด้อพี่น้องเพราะว่าเฮาบ่ฮู้อีหยัง
เออเขาต้องทางคือกันเขาถาม
มาบ่มั่วบางอย่างนี่เฮาถามอ้ายพนักงาน เราให้คำแนะนำดีอะดีพี่น้องโอ้สุดยอดบริการ
เดี๋ยวเขาไปเขาก็ถามต่ออีกเดี๋ยวเขาลงเป็น
บริการที่นี่ดีทุก ว่าภาษาไทยบ่เก่ง ทุกระดับประทับใจเนาะพี่น้องบริการนี่สุดยอดมาก
<laughs>
ถ้ารถมาพี่น้อง นี่แหละมันนอกเขาเมืองกรุงเนาะพี่น้อง
มันเนาะเขาเมือง
เท่าไรนี่จะซื้อตั๋ว
เก่าสิ
เก้าสิบบาทสองคน
เออ ข้อยก็บ่เคยขึ้นก็บ่คิดว่ามันสิแพง
นั่งแท็กซี่เอาไปยัง <laughs> คันว่าสิเก้าสิบบาทบาทนี้
ก็บ่รู้ว่ามันแพงหยังข้อยก็ ก็ว่าเขาบ่เคยเนาะ
นั่งขารถมาเนาะพี่น้อง โอ้ยจะอยู่กรุงเทพเป็นสิบปียังบ่จักเนาะ
เออ บ่จ้าข้อยมามั่วซื่อๆ
ขารถมาพี่น้อง ข้อยเคยนั่งอยู่ประมาณเทื่อที่สามเลยเดะ
ฟ้าจะคือบ่จื้อเคยนั่งอยู่ข้อยแฮ่งบ่เคยนั่งรถแบบ
บ่ แม้ว่าก็ข้อยสิบ่จื้อข้อยมายามใดข้อยเป็นเมารถตลอดหั้นนะข้อยก็เลยบ่จื้อข้อยลายหูลายตา
โอ้เมารถ ข้อยขึ้นแต่ข้อยขึ้นแต่อ่ารถ บี ที เอส แล้วก็เรียนแบบเออเป็นเป็นอันน่ะบัตรเป็นบัตรเออข้อยบ่เคยขึ้นรถเลย
เป็นบัตรบ่
อย่าอันนี้ได้ซื้อดีๆได้ใส่กระเป๋าไว้
จะฮู้ว่าเป็นหยังมันจั่งต่างกันเป็นบัตรกับเหรียญมันคนละบริษัทกัน
เออ
อ้ายเลาบอกมาบางอย่างนี่ว่ามันคนบริษัทกัน
เนาะ แหม
ไปพี่น้องจักหน่อยเฮาถารถมาแล้วก็เดินทางไปหาครูจ้อยเนาะพี่น้อง อิหยังเนี่ยกูหลง
เฮ้ยสุขุมวิท
สุขุมวิท
เออ <laughs> จะท่องไหมสุขุมวิทสุขุมวิทสุขุมวิท ไปไป เออ
กรุณาโปรดเดินบริเวณประตู ขอบคุณค่ะ Doors closing. Please stand back from the doors. Thank you.
ยืนเอาก็ได้
เยอะบ่
นั่งก็ได้ปะ
บ้านนอกเขากรุง <laughs> ใช้กล่องขอถ่ายเนี่ย
สถานีต่อไป
พี่น้องปีใหม่มาโอ้บ่เป็นอันย่างบ่เป็นอันเดินเบิ่ง จี พี เอส ก็บ่ถือ <laughs> ปีใหม่ เนาะเดิมย่างเลยเนาะเพราะว่าเฮาสิไปตาม จี พี เอส พ่อแม่พี่น้อง เปิด จี พี เอส มาได้ย่างบาทที่นี่พาดปีใหม่ เมาแฮง จนบ่ยอมขี่รถพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จนบ่ต่อเนาะรถอันน่ะ รถไฟฟ้าบ่ต่อรถไฟฟ้า ปะเฮาก็สิได้เริ่มย่างกันแล้วบัดนี้ มันสิพาเฮาไปหอไซแล้ว อ้ารถเขา ยังมาหอตึกใหญ่แต่ก็จักทางออกทางเขา ได้แล้ว เดี๋ยวไปหอใช้กะจังคอยว่ากันเพื่อนพี่น้องเมื่อยหอใช้กะ พักผ่อนเนาะจะบอกกะขึ้นรถกะมันค่ำกะขึ้นรถ แต่ว่าไปให้มันพ้นรถติดเนาะพ่อแม่พี่น้อง กล้องเจ้าคือกระพริบมันกระพริบแบบนี้บ่ พ่อแม่พี่น้องจักย่างหอใช้ละ พอปีใหม่ กล้องเจ้ามันกระพริบเลย โอ้หายละ <laughs> โอ้ ผมเป็นพี่น้องเอ้ยตึกเสียฟ้า พากันมาย่าง แรกงานหอใช้แล้วบ่จัก จะเขาเอิดยังเนาะ อันนี้นะสิเป็น สุขุมวิทนะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งป้ายมันเขียนว่าสุขุมวิท สงสารปีใหม่ ไปอีหลาลุย เดินอย่างเดียว ขาเป๊ะเรามือ <laughs> ขาเป๊ะเรามือ มือว่านนี่มือว่านก่อนยังย่างว่าพ่อว่ามันนี่ขาเป๊ะอีกมือนี่ <laughs> อู้แต่อยากเลยพี่น้อง อู้มันเป็นโซนแบบนักท่องเที่ยวดีมีแต่ชาวต่างชาติ มีแต่เฮา เฮากับต่างชาติคือกัน เฮากับต่างชาติเนาะพ่อพี่น้องจักชาติใดบ่ฮู้เนาะมันลงอยู่แถวนี้ป๊อ บ้านเมืองเขาเอ้ยแม่นอิหยังอัน อ๋อตึก ตึกเสียฝาเสียฝาเอ้ย เอาเฮามาถิ่มไว้ได้นี่กันแม่นบ่เป็นหนังสือกันแม่น หาทางออกบ่ได้ดอก ไปน้องพี่น้องมุ่งหน้าสู่เซ็นทรัลบางนาอู้ตายตาย
อ้าวขี่นะแม่
<laughs> เออรอหนูด้วย จะไปบางนา
ขึ้นวะ
เอออยากขึ้นดูเมื่อยเลย เชียนกันจะบอกแล้วเมื่อยหอบ
ที่จริงอ่ะย่างกับขี่รถก็พอๆกันความไวค่ะ
แม่นพอๆกันเพราะว่ารถมันติด ช่วงนี้จังหวะนี้แห้งรถติดอดีรอแล้วหาหกโมง
พี่น้องโอ้ เกือบตายบ่ไหว จนจนข่อยบ่ขึ้นรถ ขาเขาขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส ค่ะเนาะ
พอแล้วไป
พอแต่โดนน่ะพี่น้องมันเมารถมันแบบว่าร่างกายมันแบบว่าบ่ไหวหั้นนะ ก็เลยแบบลงย่างเอา
เห็นเห็นรถเมล์ก็เห็นผ่านตาไปซื่อๆ
รถมีที่ไปบางนาก็มีพี่น้องแต่ว่าก็บ่ขี่ยาก
เชื่อแขน
พอแล้วแหละ พี่น้องตอนนี้เฮากับ นั่งวิน บ่ไหวพี่น้องย่างมาประมาณ สี่ห้ากิโลล่ะ
กลัว
กว่าบ่ ห้าหกกิโลอะไรบ่
อ่าประมาณ หกกิโล
ย่างประมาณห้าหกกิโลเมื่อยแห้งก็เลยนั่งวินเนาะพี่น้อง
นั่งแท็กซี่บ่ได้
นั่งวินไปอีกประมาณสิบกิโลอะไรมั้งเนาะแปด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 บ่ ประมาณแปดกิโลพี่น้องนั่งวิน ป๊าดคนขับวินเซียนขับพี่น้องซอกซอยแคบๆก็
ไปไหน
ไปได้ Amazing เมืองไทย
ไม่จริงเมืองไทย
โอ้ไฟแดง
มีไหมยอมแพ้ มีไหมยอมแพ้รถยนต์นะ
ขี่ได้แต่วินนี่แหละพี่น้องมันจังบ่เมา นอกนั้นเมาเมาจนเบิดพี่น้อง รถติดแห้งพี่น้องรถติดมากๆ ไป
นะคือไง นะ
การเดินทางอยู่ไทยที่จริงอ่ะมันก็บ่ได้ยากปานใดพี่น้องเพราะว่า คนไทยเพิ่นอันนี้เขาเจ้าแบบบริการดีนะเขาเจ้าถ้าเฮาบ่ฮู้ถ้าเฮาถามเขาเจ้าก็แนะนำดีเนาะพี่น้อง ถ้าเฮาบ่ฮู้ว่าเฮาแบบว่าเฮาต้องเดินทางจั่งใดเฮาถาม ถามคนที่เขาเจ้าที่เขาเจ้าผ่านไปผ่านมาเขาฮู้เขาบอกดีได้พี่น้อง คือปีใหม่อ่าจ้างวินมาเนาะพี่น้อง บางอย่างนี่อ้ายนะเราก็บอกว่าอ้ายที่เรา หัวหน้าวินนะพี่น้องเราก็บอกว่า คนละร้อยยี่สิบน้องไหวไหมเราก็บอก
เขาต้องเขาบอกเขาก่อนเนาะ
แม่นพี่น้อง เขาจะแบบว่าเออให้แบบว่าเว้าม่วนนะพี่น้องให้คำแนะนำดี
Amazing <laughs> ฝาเสีย สามสองซอย เอาแบบว่าจนมันมีให้เบียดเลย
พี่น้อง ลงจากวินแล้วป๊า วินบางอย่างนี่ เขาจ่ายไปคนละ ร้อยยี่สิบเนาะพี่น้องคันเขาขี่รถไฟฟ้าค่ะสิบ่แพงหรอกแต่ว่าเมารถก็ด้วยนั่งวินมาพี่น้อง โอ้เมื่อยอีดีอ่ะกินบ่
ไหนเอาไปก่อน
ซื้อใส่กรอกมาเนาะลูกละสองบาทเนาะพี่น้อง
เพื่อเขาเปียกมันนั่ง เพื่อ
ฮอดแล้วเส้นทางปานนั้น
นั่งคอยหาเปียก
นะ ย่างอีกพี่น้องย่างไปหาครูจอย ไปถาเบิ่งเนาะว่าเอื้อยจอยเราเห็นหน้าเฮาเราสิว่าจังไดพี่น้อง เพราะว่ามาบ่ได้บอกแล้วเนาะ เพราะยามมื้อแลงคนหลายอีหลีพี่น้อง เขาเอาเสื้อผ้าออกมาขายตัวละร้อยสองร้อยกางเกงงามอีหลี ฮะ ย่างไปห่านเขามันไก่คู่จอยกับไก่เติบเนาะพี่น้อง เนี่ย ห่านเขามันไก่ที่คู่จอยเฮ็ดงานกับไก่เติบ อยู่พูนพี่น้อง พูนสุด
โน้โน้ยังดึงเก็บไฟฟ้าหน่อยเนี่ยนี่อันนี้อันนี้ข้างใน อันนี้ก็ว่าเลย